มื้อเช้าเป็นมื้อที่มีความสำคัญที่สุด และเป็นมื้อที่จำเป็นที่สุดสำหรับคนรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับมื้อที่สำคัญที่สุดวันนี้ มื้อนี้ผมมีเมนูเด็ดๆมาฝากครับ นั่นคือนี่ฮะแกงเลียง วิธีเติมแกงเลียง ซึ่งแกงเลียงนะฮะมีสารอาหารนะอาหารค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วนะครับ เวลาได้มาครับเราจะทำอย่างไรที่ให้แกงเลียงเนี่ยเพิ่มรสชาติที่ดีขึ้น และก็ทำให้มีสารอาหารให้ครบ 5 หมู่นะครับเมื่อเราได้แกงเลียงมาแล้วนะโอ้โหหน้าตาน่ากินมากเลยนะครับ สิ่งที่ผมต้องเติมคือตัวนี้ครับ กาบาเมตนะฮะธัญพืชพอกงอก 24 ชนิดนะครับอยู่ในนี้แล้วนะครับมีสารอาหารครบ 5 หมู่นะมีสารอาหารครบ 5 หมู่ เติมไปเพียงแค่ 1 ซองนะครับเติมไปเพียงแค่ 1 ซอง ก็จะได้สารอาหารครบ 5 หมู่แล้ว และที่สำคัญครับ ที่สำคัญคือตัวเนี้ยเพิ่มรสชาติแกงเลียงให้อร่อยด้วยนะใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปหนึ่งซอง เราก็จะได้นี่ฮะแกงเลียงหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ใช้ช้อนมาคน คนให้เข้ากันนะคุณผู้ชมครับ อื้อหือกลิ่นมาแล้วนะหอมมากครับหอมมากชิมหน่อยชิมหน่อย อื้อหือ เพิ่มความมันเพิ่มความอร่อยครับ นี่คือตัวอาหารมื้อเช้าของผมพร้อมกับข้าวหนึ่งจาน นี่ก็ได้สุขภาพที่ดีแล้ว